หากเพื่อนๆชอบใจคลิป 1 บาทปะทะ 1 ล้านบาท แต่ไม่ได้กด Subscribe ผมขอให้ทุกคนนะครับช่วยกันกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมเพราะคนที่ชอบดูแต่ไม่กด Subscribe มากกว่า 60% ขอทุกคนช่วยกด Subscribe ด้วยแล้วกันนะครับผมและก่อนที่ดูคลิปวิดีโอนี้ลืมกดไลค์ Subscribe กดแชร์คลิปนี้ด้วยนะครับผมและลืมกดลูกกระดิ่งด้วยนะครับเพื่อไม่พลาดการลงคลิปใหม่ถ้าทำหมดแล้วก็รับชมคลิปได้เลยครับผม เฮ้ยอรุณสวัสดิ์ยามเช้า เฮ้ยหาแต่เช้าเลยเฮ้ยมีอะไรกินบ้างนุ๊บเอา หายไปไหนเนี่ยโอ้โหอย่างน้อยก็ทำอาหารด้วยแม่มีของชอบด้วยมีมันฝรั่งแครอทสเต็ก กินเลยนะครับเนี่ย รสชาตินี่เหมือนเนื้อเลยงั้นต้องเนื้อบอกนะโอ้ยอร่อยจริงเลยเฮ้ยว่าแต่นุ๊บหายไปไหนเนี่ย สงสัยไปหาลูกสมิธละมั้งเฮ้ยไม่ทำเลยนะว่างเหลือเกินว่างจริงๆเลยหมู่บ้านนี้ก็ไม่มีอะไรทำเลยนะ นอกจากตกปลานั่งล่าหมูนั่งอะไรเฮ้ยหมูอยู่ดีแม่เดี๋ยวเวลาเอาไปล่าหมูดีกว่าอย่างเงี้ยอยากกินเนื้อหมูสเต็กหมู กินเนื้อมากไปก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเฮ้ยเอ้ย เอามีซุปด้วยกินได้เลยแหมซุปกำลังร้อนๆเลยแสดงว่าไอ้นุ๊บเพิ่งทำเสร็จเลยเนี่ย เพิ่งทำเสร็จสินะแต่ต้องรอก่อน รอให้มันเย็นก่อนเดี๋ยวค่อยกินนะซุปเห็ดมันหอมจริงๆเลยนี่ก็เรือเฮ้ยแหมซื้อมานานเพิ่งได้ใช้ เอาละทีนี้ได้เวลาไปล่าหมูเสียมีอุปกรณ์ให้ผมไหม ไม่มีแหละตัวเอ้ย เอาล่ะ ล่าหมูนี่มือเปล่าแหละยิบมันไงยิบมันไงรู้จักเปล่ายิบมันไม่ใช่ละวัดเจ้าโอ้จู้โอ้จู้นี่เฮ้ยจ้าโอ้ยโอ้ยจ้าจู้มัดเปล่าวัดเซาลินวัดเซินจึ้งโอ้จู้เจ้าโอ้จู้เป็นไงแม่ทั้งชิ้นหนึ่ง กินไว้แต่ต้องลายนุ่มด้วยดีกว่าไอ้เฮ้ยไอ้หมูตอทั้งหลายมานี่สิเว้ยมาจุงชุนพระเจ้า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  เป็นไงโอ้โหเราสองชิ้นแน่สุดยอดเลยฮะ นั่นอะไรอ่ะ ถ้ามันเปล่งประกายนะเนี่ย เอ๊หรือว่าวันนี้เราหลอนไม่ได้เฮ้ยเราจะหลอนก็ได้นะเฮ้ยเฮ้ยลุงคุณลุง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 อ๋อว่ายังไงลุงเห็นไหมลุงอะไรลุงแสลุง ลุงไม่เห็นเลยอ่ะร้านเห็นอะไรอ่ะ ไม่เห็นจริงลุงไม่เห็นก็เห็นมันเป็น กำแพงปกตินะ อย่างนั้นเหรอ จะเขา มันก็ มันแปลกยังไงลุงตาถั่วไปลุงเอ้ยลุงไม่ได้ตาถั่วนะเว้ยแต่ว่า โอเค ลองแตะดีกว่าโอ้เฮ้ย อะไร บาปครับเฮ้ย อะไรอ่ะ โอ้ โอ้ นี่มันเวทมนต์มาโฮเวทมนต์เฮ้ยอย่าบอกนะว่าคนที่มีเวทมนต์สามารถเห็นนั้นน่ะเอ้ยนี่เราเป็นคนใช้เวทมนต์หรือเนี่ยโอ้โหเจ๋งเลยเปิดประตูว้าวเอ้ยของจริงเอ้ยทำเป็นเล่นโอ้โหเปิดเล่นเลย มันช่าง Amazing จริงเลยโอ้เปิดดิปึ๊บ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 เอ้ยพอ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 โอเคอุ้ยคนแล้วโอ้ปิดประตูเฮ้ย อุ้ยกับโลกเวทมนต์แน่เฮ้ยมันเจ๋งแจ๋วจริงเลยโอเคข้างล่างเฮ้ยอู้ นั่นอะไรวะเนี่ยโอ้ เหมือนที่นี่มันที่ไม่อย่างเนี่ยที่บอกนี่คือแรงกบดานของแม่มดพ่อมดน่ะโหแล้วเราเข้ามาเห็นแสดงว่าหมู่บ้านนี้มีอะไรแน่ๆเลย เอาล่ะนี่ไหนนะ ต้นไม้แล้วก็วิญญาณอะไรเนี่ยศึกษาอะไรไม่รู้เนี่ยฮะโถ่เอ้ยไอ้กล่องอะไร อะไรอ่ะ มันคือหลอดมานาเหรอเฮ้ยมาลาหมูดีเจอห้องลับเฉยเลย มันคือประตูเวทมนต์ใช่ไหมนี่คืออะไรวู้ นี่มันคาถาเวทมนต์สีม่วงโคตรเท่ไหนเรามาหยิบหน่อยสิ ไหนหยิบหน่อยดิโอ้ อะไรอ่ะอยากลองของเลยเปิดประตู ปิดประตูโอ้หมุนมันหมุนเท่มาก เปิดประตูปิดประตูเปิดประตูปิดประตูพอเลิก โอเคมีพลังเวทมนต์เหรอเฮ้ยคาถาใช่ไง ดีดิ เอ้ยไอ้ไอ้ what ไอ้ไอ้ไก่หมูเฮ้ยไก่หมูไอ้อะไรเนี่ยโอ้ยเฮ้ย เฮ้ยไม่นะไม่นะตุนไก่หมูตลอดไปเนี่ยไม่ไม่ไม่เอาออกไปออกไปออกไปโอ้ยโอ้โอ้ โอ้ โอ้ นี่เฮ้ยพลังเวทมนต์นี้สามารถที่จะสิงร่างหมูได้กันเหรอโคตรเจ๋งเลยพาเราไปสิงร่างชาวบ้านน่ะ ลุงครับลุงลุงลุงอ๋อว่ายังไงขอสิงหน่อยลุงสิงหน่อยลุงโอ้โห ว้าวเรากลายเป็นชาวบ้านนี่ไปแล้วโอ้ยอย่างนี้เราก็ทำอะไรก็ได้ดิเฮ้ยไม่ไม่ไม่พลังมันชั่วร้ายเกินไปโอเคเอาไปเฮ้ยทำอะไรครับเมื่อกี้นะเอาปากครับผมปากครับเอ้ยไม่รู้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 อุ้ยแต่พลังนี่มันก็เจ๋งมากเลยเนี่ยโอ้นี่มันห้องแห่งความลับแน่ๆเลยประตูเวทมนต์ต่อไปนี่คืออะไรอะ คัดทวักคืออะไรเนี่ยโอ้โห โอ้ เฮ้ย โอ้ยหมูอาละวาดเฮ้ย อ๋อเป็นพลังเวทเหรอ ตุ้มโอ้แต่ไม่เห็นแรงเลยอะโถ่เอ้ย เนี่ย โอเคเอาละ โอ้ย สายฟ้าพิฆาต สายฟ้าพิฆาตสายฟ้าพิฆาตโอ้โห เจ๋งแจ๋วสุดๆไปเลยเจ๋งมาก ต่อไปคือเนี่ย Mind Control เอ้ยควบคุมจิตใจ ทีนี้หมูว่าเป็นของเราใช่ไหมใช่ไหม ตีตีเนี่ยโอ้โหแสดงว่ามันโดนคนจิตใจแล้วเนี่ยโอ้แจ่มเลยแต่มันก็เป็น monster ปกตินะ นี่คืออะไรอ่ะ Wither Totem โอ้ โอ้โห้ยใครอยู่ใกล้นี่โดนหมดเลยเหรอโอ้ย พลังโกงเกิน เฮ้ยอ๋อแต่ไม่ตายแต่โถเอ้ยแต่ว่าพลังนี้มันก็ดูกระจอกเหมือนกันนะแต่ว่าก็เจ๋งน่าเจ๋งมากเลยเฮ้ยแต่ว่าตอนนี้ สนุกมาเพราะเอ้ยเก็บหมูเอ้ยเราใช้ที่ฆ่าหมูดีกว่าแล้วก็แบบไปกินเนื้อหมูเนี่ยเอาละสายไฟพิฆาตนี่เน่ ลาหมูด้วยพลังคาถาสายฟ้าพิฆาต เอาละเอ้ยไอ้นุ๊บตัวนี้บ้านลุงสมิธเนี่ยโอเคไปเยี่ยมลุงสมิธดีกว่านะลุงสมิธครับผมส่งหมูให้ครับส่งหมูฟรีส่งหมูฟรีทั่วไทยไม่ใช่โทษด้วยเอาละเอ้ยลุงสมิธ เฮ้ยแต่เก็บไว้ด้วยดิเผื่อลุงสมิธเอาไปศึกษาเก็บไว้ก่อนเดี๋ยวลุงสมิธเอาไป เอ้ย นี่อะไรอ่ะทำไมบ้านนี่มันแบบโนบิดเอ้ยเดี๋ยวถามลุงสมิธดีกว่า ลุงสมิธเอ้าว่าไงนุ๊บ มันยังไงเพื่อนกินข้าวยังเพื่อนเอ้ยกินแล้วกินแล้วโอ้เป็นไงอร่อยไหมเพื่อน อร่อยโคตรๆเลยเนี่ยฉันราดเนื้อหมูนะโอ้โหเนื้อหมูเย็นนี้เรากินสเต็กเนื้อหมูเพื่อนใช่ใช่ใช่โอ้ยไงหลานรักเอาดีครับลุงมาทำอะไรที่นี่ล่ะผมมาถามว่าไอ้นุ๊บที่ไหนไปไหนเฉยแล้วมาทำอะไรนี่นุ๊บก็มาซ่อมที่ขุดนะโอ้ที่ขุดเพชรเลยเหรอทำไมลุงใจดีกับลุงไอ้นุ๊บจังเลยอ่ะก็นะไอ้นุ๊บมันทำความดีจะต้องให้ของมันบ้างนะใช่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  โอเคได้แล้วลุงเอาไว้ยังไงไอ้ตรงนี้มันคืออะไรลุงฮะทำไมอยู่ดีบ้านบ้านปิดร้านลุงก็รู้สึกว่ามันจะมีอะไรสักอย่างในหมู่บ้านเรานะก็เราไม่ควรจะไปยุ่งเกี่ยวนะเข้าใจไหม อ๋องั้นเหรอครับแต่ว่าผมรู้สึกว่ามันเป็นบ้านที่ปิดร้างนะนั่นแหละที่ไม่ควรจะไปยุ่งนะอย่าเข้าไปเผือกเด็ดขาดนะ <laughs> โอเคจะพยายามครับผมลุงสมิธครับแต่มันเข้าได้ไหมลุงมันอยากรู้แต่ลุงเชื่อบอกว่ามันใครลุงเหมือนเขาจะเป็นผู้ใช้เวทมนต์นะฮะผู้ใช้เวทมนต์เหรอไม่รู้ดิใช่เป็นข่าวลือนะเห็นเขาว่าเขาเลยไล่ส่งเขาไปเพราะว่า ผู้ใช้เวทมนต์เนี่ยไม่สมควรจะอยู่ที่นี่นะทำไมอ่ะก็เขาไม่ค่อยชอบเวทมนต์ไงเอาไม่มีอะไรเปล่า ไม่ค่อยชอบเวทมนต์โอเคโอเคครับอย่ากับร้านเจอเวทมนต์นะอ๋อไม่เจอไม่เจอครับ พูดจาแปลกคนอ๋อโอเคครับเดี๋ยวไปก่อนนะลุงมิตรโอเคอย่าลืมมาเลี้ยงสติ๊กด้วยนะครับผมครับ สติ๊กอะไรวะ <laughs> โอเคอ๋อแต่บ้านนี้ถูกปิดร้างไว้แบบ มันจะมีอะไรหรือเปล่านะอยากรู้จังเลย นั่นมันพูดสมรู้ร่วมคิดสมรู้ร่วมเห็นรับไปกินนี่ทางสายฟ้าตายไปเลยเห็นใช่ไหมเห็นใช่ไหม มันต้องมีอะไรข้างได้เลยเฮ้ย เดี๋ยวนะ นี่มัน ประตูที่เห็นได้เฉพาะผู้ใช้เวทมนต์กันเหรอเฮ้ยประตูเวทมนต์อีกแล้วโอ้ เปิดโอ้ยจริงๆด้วยหมุนนี้ใช่เลยโอเคโอ้โห โอ้ เฮ้ยอย่าบอกว่าเขาคือคนคนนั้นน่ะเขามาโอ้โหนอนแห้งตายนี่โอ้โหน่าสงสารเลยโอ้ ผมไปสุดตินะครับแต่ว่าโอ้ชูเวทมนต์เหรอ ว้าว ใครไม่ชอบจะโดนประหารโอเคนี่มันเวทมนต์ไฟนะหูอยากมีเวทมนต์ไฟมาตั้งนานแล้ว มีแต่เวทมนต์อะไรไม่รู้จะ โอ้โหเท่เนี่ย น้องเอิร์ธเวทมนต์ไฟเนี่ยว้าวตอนนี้มีสองคาถาแล้วมีทั้งคาถามืดแล้วก็คาถาไฟ เจ๋งแจ๋วจริงเลยเอาละสิ่งต่อไปที่เราต้องทำก็คือลองดีกว่ามาลองดีกว่า <laughs> แต่ดีว่าพลังเวทมนต์ไฟเป็นไงหุยนี่มันพลังสุดเต็มพลังเวทมนต์เอาละอุกกาบาตตกมาฮึบ โอ้ไม่ออกอ่ะออกมาเวทมนต์อุ้ยโอ้ย โอ้โอ้ my god โอ้ระเบิดเป็นจุนเลยโอเคต่อไป เอาคาถาไฟ พูดไม่ดิไม่ดิไม่ไปดิไม่ดิโอ้ยสเต็กแกะ สเต็กแกะแบบไม่ต้องแบบว่าเข้าเตาเผาย่างสดๆเลยย่างเกรียมเกรียม โอ้ประตูเวทมนต์มันแจ่มจริงๆเลยโอ้สเต็กหมู ว้าวต่อไปคือเนี่ย คาฟริเซอร์เฮ้ยบอกนะว่านี่คือคาถาเดียวกันกับไอ้คาแซมนะเฮ้ย อันเดียวกันเลยเอาละจะออกมา เวทไฟของฉัน โอ้โห โอ้พระเจ้าโอ้เวทไฟมันโหดนี้เองเนี่ยโอ้โห โว้ โหนี่เอาไปสู้บอสได้เลยเนี่ย ต่อไปคืออะไรอะ Infernal Form เหรอ กลายร่างเป็นไฟเหรอโอ้ กลายร่างเป็นไฟด้วยโอ้โหพลังไฟงีบตูมโอ้โห โอ้ยแต่ลองเอ้ยตรงนี้ไม่หมูด้วยว่ะโอเคลองดิแกะหมูเอ้ยอ่ะจะกลายเป็นไฟไปซะตูม เอาตายแค่2ตัวโอ้แต่แบบ เอฟเฟกต์ปะเนี่ย <laughs> มันคือเอฟเฟกต์เดียวตัวเอ้ยตัวแค่2ตัวเองโถนี่ไปกินโอ้โหโดนหมูนะโดนหมูนะทำมาเล่นไปทำมาเล่นไป โอ้ โอเคสุดท้ายก็คือ fireball ตูมออก มาไหนนี่ เมื่อกี้แกะอุ่นได้ไงนะเฮ้ย แสดงว่าแกะน่ากลัวแล้วเนี่ยเฮ้ยเป็นไปได้แกะหลบพลังเวทมนต์ได้ด้วยโคตรโคตรโกงฟิว โอ้นั่นแหละสวยเมื่อกี้ไปเล่นกันเราไปแล้วก็เป็นไก่เราเดินเป็นแกะกันเหรอไม่จริงนะ